Peugeot รถยุโรปแต่ราคาเท่ารถญี่ปุ่นค่ะ พร้อมแคมเปญพิเศษที่ไม่ควรพลาดค่ะ ฟรีดาวน์ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานสูงสุด สี่ ปีค่ะ พร้อมรับประกันหลังการขาย สอง ปีหรือ หกหมื่น กิโลนะคะ และผ่อนเริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ และผ่านการตรวจเช็คจาก Peugeot Approved and Certified Used Car ค่ะ พลอยจะพามาชมคันแรกกันนะคะ เป็นรุ่นยอดนิยมค่ะ เป็น เอส ยู วี ห้า ที่นั่งนะคะ จะเป็นคันนี้เลยค่ะ Peugeot สามศูนย์ศูนย์แปด Allure ค่ะ เป็นตัวท็อปสุดนะคะ มาชมภายในกันเลยค่ะ ตัวท็อปสุดนะคะ จะมาพร้อมตัวซันรูฟค่ะ เลขไมล์นะคะ เพียงแค่ สี่หมื่นแปดพัน กิโลเท่านั้นนะคะ จะเป็นเจ้าของลำดับเดียวค่ะ ออปชันนะคะ ก็จะมีตัวกล้องหลังค่ะ ฝาท้ายเตะเปิดปิดได้ค่ะ ราคาพิเศษนะคะ จะอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นแปดพัน เท่านั้นนะคะ และอีกรุ่นนะคะ เป็น เอส ยู วี เจ็ด ที่นั่งค่ะ เหมาะกับรถครอบครัวนะคะ สำหรับครอบครัวใหญ่ค่ะ จะเป็นรุ่น Peugeot ห้าศูนย์ศูนย์แปด Allure นะคะ ก็จะเป็นตัวท็อปเหมือนกันค่ะ คันนี้นะคะ เลขไมล์จะอยู่ที่ หกหมื่น กิโลเท่านั้นนะคะ เป็นรถประจำตำแหน่งผู้บริหารนะคะ และด้วยด้านหลังนะคะ ก็จะเป็น เจ็ด ที่นั่งค่ะ สามารถพับเบาะได้ทั้งสองตอนนะคะ และคันนี้นะคะ ราคาพิเศษค่ะ ปรับเหลือ เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ และ สอง คันนี้นะคะ จะเป็น เอส ยู วี เจ็ด ที่นั่งนะคะ เป็นตัว Peugeot ห้าศูนย์ศูนย์แปด Active ตัวเริ่มต้นนะคะ ราคาจะเริ่มต้นอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะคะ เลขไมล์นะคะ จะเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าหมื่น กิโลค่ะ การันตีไมล์แท้ไม่มีชนหนักนะคะ พร้อมรับประกันหลังการขายให้ถึง สอง ปีหรือ หกหมื่น กิโลค่ะ Peugeot สามศูนย์ศูนย์แปด และ ห้าศูนย์ศูนย์แปด นะคะ เป็นเครื่องเบนซิน หนึ่งพันหกร้อย ซีซี ค่ะ แรงม้าจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้านะคะ เป็นตัวขับเคลื่อนล้อหน้านะคะ อัตราการสิ้นเปลืองทั้ง สอง รุ่นนะคะ เฉลี่ยอยู่ประมาณ สิบสี่ กิโลลิตรค่ะ และก็ในส่วนของตัวการเข้า service เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ จะทุก หก เดือนหรือ หนึ่งหมื่น กิโลค่ะ ว่าอันไหนถึงก่อนนะคะ และสำหรับลูกค้าที่กังวลเรื่องราคา service และค่าอะไหล่นะคะ จะเท่ากับ Honda เลยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยนะคะ และสำหรับศูนย์การบริการของ Peugeot นะคะ สามารถเข้า Peugeot ได้ทั่วประเทศนะคะ ห้ามพลาดสำหรับแคมเปญพิเศษพิเศษดีๆ ครั้งนี้นะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจ Peugeot ทั้งสองรุ่นนะคะ ก็ทักเข้ามาสอบถามพลอยได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สอง ค่ะ หรือจะแอดไลน์มาได้เลยนะคะ